นี่นะครับ ก็ผมได้มาเหรียญหนึ่งนะ สภาพค่อนข้างผ่านการใช้นะครับ ผมก็จะนะครับลนนะลนแบบนี้นะเพื่อนๆ ผมต้องดูก่อน นี่นะครับลมลนแบบนี้นะ นะครับ นี่พลาสติกนะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เหรียญ นี่แบบนะลนนะลนไฟนะครับ นี่แบบนี้ นะครับ นี่นะครับ นี่เราก็จะค่อยๆนะครับ ค่อยๆลนนะ ไปทีละมุมนะครับ นี่ ผมว่าเสียวมากต้องระวังนะครับ นี่นะขออนุญาตนะ ค่อยๆนะครับ อืม อืมนะครับ นี่นะอืมแกะครับอึ๊บออกไหม ยังนะยังติดอยู่นะ เดี๋ยวผม